หนีเกมตกปลามาล่านกกันใน map ใหม่ Beaks อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ใครไม่กดก็ขอให้โดน และถ้าหากใครสนใจไก่ตัน ก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์กันด้วยนะ ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ มี map ใหม่ที่น่าเล่นสุดๆกำลังจะเปิดตัวในวันนี้ โดยชื่อของเกมที่ว่าเนี่ยก็คือเกม Beaks แปลว่าจะงอยปากนก ถ้าใครที่เคยเล่นเกม Fish มาก่อนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเกมตกปลา ซึ่งเกม Beaks เนี่ยก็เป็นเกมที่มีผู้พัฒนาเดียวกับเกม Fish แต่เปลี่ยนจากการตกปลามาเป็นยิงนก ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางช่อง Official ของ Beaks เขาก็ได้อัปโหลด trailer แรกของเกมมาแล้ว บรรยากาศข้างในเกมเนี่ยก็จะดูคล้าย Fish เลยล่ะนะ โดยอุปกรณ์ติดตัวพื้นฐานสำหรับล่านกเนี่ยก็จะมีมาให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นปืน จี พี เอส เครื่องร่อน กล้องมองกลางคืน กล้องจับความร้อน นอกจากนี้เนี่ยยังมีลูกดอกแบบพิเศษในร้านค้า ซึ่งทำให้เราสามารถยิงนกได้ง่ายมากขึ้นด้วย โดยในท้าย trailer เนี่ยเขาก็ได้บอกวันที่จะเปิดตัวเกมก็คือวันที่ สิบแปด เมษายน หรือว่าวันนี้นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าตอนปล่อยคลิปนี้เกมจะออกมาจริงๆหรือยังอะนะ แล้วเพื่อนๆจะเล่นเกม Beaks กันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ และนี่คือ